สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับเกม Cabal Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดสวมใส่ของตัวละครวิของผมกันนะ มีคอมเมนต์บอกว่าให้ช่วยเปิดสวมใส่ดูหน่อย พอเป็นแนวทาง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ วันนี้ก็มาเลยนะครับ อันนี้ก่อนหนึ่งเดี๋ยวผมขอยกเลิก buff พวกนี้ออกไปก่อน จะได้ดู stat pure ๆเลยนะ โอเค เลขแดงของผมอยู่ที่ 1,219 ส่วนตัว def นี่รู้สึกจะเป็น 1,900นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ 2,000 กว่าแหละ แต่ผมบวกประดับแตกไป โอเคนะครับ มาเปิดที่ดู stat กันเลยนะ stat Magic Attack อยู่ที่ 2,658 บาท Critical Rate 51 Critical Damage 128 Magic Skill Amp 44 นะครับ แล้วก็ Penetration หรือจอเกาะ 147 นะ หลักๆที่ผมจะพูดก็จะมีประมาณนี้นะ เปิดที่ชิ้นแรกนะครับ หูที่ผมสวมใส่เป็นหูแวมบวก2นะ ทั้งสองข้างเลย คอบวก4 แล้วก็ตามด้วยกำไลเสกบวก4จะเป็น craft amp นะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นสร้อย resist บวก2นะครับ จะเน้นทาง defense หน่อยนะ โอเคครับ แล้วก็จะเป็นขนดำนะครับ ขนดำ guardian บวก4แล้วก็เป็นขนทองบวก6นะครับ แล้วก็เป็นคุมแรหรือคุมบวก7เนาะ แล้วก็จะเป็นเข็มขัดบวก4ตามด้วยทาริสบวก2นะครับ โอเค เปิดมาที่เท้า เท้าจะเป็นเท้า Shadow นะครับ อันนี้ตั้งใจว่าจะยัดใบแอมไป แต่เดี๋ยวรอดูจังหวะราคาใบแอมก่อน มือจะเป็นมือ Craftsman Craftsman มินทิวนะครับ บวก7ก่อนหน้านี้ก็บวกเยอะแหละครับ แต่ผมบวกแตกไปหมดแล้ว แล้วก็จะเป็นเสื้อธรรมดามากเลยครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่อะไร อันนี้ก็จะเป็นหัว quest ที่ทำ quest ได้นะ ตอนเวล100กว่าเนี่ย โอเคครับ แล้วก็จะมีแหวนไทเรน1วง แหวน crit rate บวก1 2วง แล้วก็แหวน crit rate บวก1 1วงนะครับ ส่วนโอบนี่จะเป็นโอบเช่านะครับ เช่า 30 วันในฝากในร้านค้าเนาะ อันนี้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เป็น charm บวก3ธรรมดาครับ อันนี้เปิดได้จากกิจกรรมก็โอเคเลย แล้วก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์เช่านะ อันนี้มอเตอร์ไซค์เช่านี่จะหมดพรุ่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมลองถอดมอเตอร์ไซค์ออกก่อนแล้วกันเนาะ เลขแดงผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,110 นะ ก็บวกลบประมาณ 109 เนาะ ราคาแต้มนะครับ รวมๆก็จะมีแค่นี้นะ ถามว่าเซตนี้นี่ทำอะไรได้บ้าง ลงดันอะไรใช้เวลานานไหม พอยืนไหวไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า ถ้าเป็นเซตเนี้ยที่ผมปัจจุบันที่ใส่อยู่นะ ถ้าลงดัน 105 เนี่ย ไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตัววินะ นี่คือผมใช้เวลาลงแค่ 5 นาที 53 วินะ แต่ของก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน้อย เลขแดงแค่ 1,200 นะครับ ก็พอเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้สำหรับงบนะ หลายๆอย่างเนี่ย ถ้าไม่รวมโอบเนี่ย กับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมลงทุนราวๆ ทุนเริ่มต้นเนี่ยผม 100M นะ แต่ว่า ลงดันไปหาไปอะครับ แล้วก็ ขนนกขนทองอะไรเนี่ย ผมบวกเองหมดเลย ประดับทุกชิ้นผมบวกเอง ตั้งแต่ขั้นแรกหมดเลยนะครับ ก็มีแตกไปบ้าง แต่จุดเริ่มต้นก็คือ ประมาณราวๆ 100M เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่รวมงบนะ โอเคครับตอนนี้ก็หมดไปแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรออกมาก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ